สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูรจนานิยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำนามกันนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และลักษณะกริยาการต่างๆนะคะ แบ่งออกเป็นห้าชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือคำนามทั่วไป หรือคำสามัญนาม สอง เป็นคำนามชี้เฉพาะ หรือคำวิสามัญนาม สาม คำนามหมวดหมู่ หรือคำสมุหนาม สี่ คำนามบอกอาการ หรืออาการระนาม และห้า คำนามบอกลักษณะ หรือลักษณะนาม เรามาดูคำนามทั่วไปกันนะคะคำนามทั่วไปหรือคำสามัญนาม ก็เป็นคำนามที่ไม่จำกัดเฉพาะเพียงคำเดียวสิ่งเดียว เป็นคำนามที่เราใช้เรียกทั่วๆไปนะคะ เช่น สมุด ดินสอ ปากกา ทหาร ตำรวจ บ้าน โรงพยาบาล ครู นะคะ พวกนี้เราเรียกว่าคำนามทั่วไป แต่ถ้าอันนี้ แต่ถ้ามีชื่อเฉพาะเจาะจงลงมานะคะ อย่างเช่น บ้าน มีกำกับว่าเป็นบ้านอะไร หมู่บ้านอะไร คำคำนั้นก็จะกลายเป็นคำนามเฉพาะนะคะ คำนามเฉพาะหรือ วิสามัญนาม เป็นคำนามที่มีเฉพาะเพียงคนเดียว สิ่งเดียว ตัวเดียว เช่น สถานีรถไฟหัวลำโพง จังหวัดอุบลราชธานี ตลาดหมอชิด สนามบินดอนเมือง พอมีชื่อปุ๊บมันจะกลายเป็นคำนามเฉพาะนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะถ้าบอกว่าสถานีรถไฟเนี่ย มันมีหลายที่นะ ต้องระบุลงไปว่าสถานีรถไฟอะไรนะคะ จังหวัด ถ้าระบุว่าอุบลราชธานีนี่ มันเป็นคำนามเฉพาะ แต่ถ้าบอกจังหวัดเฉยๆ ก็คือคำนามทั่วไป ถ้ามีชื่อปุ๊บ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเลย มันจะเป็นคำนามเฉพาะลงไปนะคะยกตัวอย่างเช่นครูก็ถือว่าเป็นคำนามทั่วไป ถ้าบอกว่าครูรจนานิยมก็จะเป็นคำนามเฉพาะนะคะ ถ้าบอกว่าโรงเรียน ก็เป็นคำนามทั่วๆไป ถ้ามีชื่อปุ๊บโรงเรียนนาจะหลวยกรปกลางอุปถัมภ์ โรงเรียนพระอบนนครสอง โรงเรียนดงขวางคำโทนเนี่ยก็จะเป็นคำนามเฉพาะนะคะจำไว้ว่าถ้ามีชื่อนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากคำนามทั่วไปเป็นคำนามเฉพาะทันทีนะคะ นามหมวดหมู่หรือสมุหนามเป็นคำที่แสดงหมวดหมู่ของคน สัตว์ สิ่งของนะคะ เช่น ฝูงนกกระจาบ โขลงช้างป่า คณะลูกเสือ คำว่าฝูง คำว่าจะเป็นหมวดหมู่นี่จะต้องมีสองสิ่งสอง สองอัน อ่า สองสิ่งขึ้นไปนะคะ ถึงจะเป็นหมวดเป็นหมู่ นะคะ เช่น ฝูงนกกระจาบเนี่ย การที่จะเป็นฝูงอ่ะจะต้องมีมากกว่าสองตัวนะคะ โขลงช้างป่า อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ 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 ไม่ใช่ตัวเดียวนะคะ ต้องมีมากกว่าสองถึงจะเป็นโขลงช้างป่านะคะ เป็นกลุ่ม เป็นนามบอกหมวดหมู่นะคะ นามบอกอาการหรืออาการระนาม เป็นคำนามที่แสดงสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง และแสดงความรู้สึกทางจิตใจ มักจะมีคำว่าการหรือความนำหน้านะคะ ยกตัวอย่างเช่น ความเร็ว ความหวาน ความฝัน ความทุกข์ ความรัก ความสามัคคี การเดิน การวิ่ง การนอน อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าอาการระนามนะคะ สุดท้ายเป็นนามบอกลักษณะ หรือลักษณะนาม เป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้า เพื่อแสดงรูปลักษณะ ขนาดของคำนามนั้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างของคำที่บอกลักษณะนามกันนะคะ พระองค์เนี่ย เป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับพระพุทธเจ้า พระราชา ปาก คือคำที่บอกลักษณะนามใช้กับแห สวิง เล่ม เป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับหนังสือ เกวียน ตะไบ ตัวใช้กับ ตัวนี่เป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับสัตว์บางชนิด เช่น ช้างป่า ช้างป่าเราจะเรียกเป็นตัวนะคะ ถ้าช้างบ้านจะเรียกเป็น เชือกค่ะ ถ้าช้างหลายๆตัวก็จะมีลักษณะเป็น โขลงนะคะ ช้างสองตัวสามตัวขึ้นไปก็จะเป็นโขลงนะคะ ตัวยังใช้กับแมว เป็นคำบอกลักษณะนามของแมว หนู จิ้งหรีดนะคะ และสิ่งของบางอย่างนะคะ เช่นโต๊ะเก้าอี้ ม้านั่งตะปูนี่ คำที่บอกลักษณะของคำเหล่านี้ก็จะคือตัวนะคะ บานเป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับประตู หน้าต่าง กระจก กรอบรูปนะคะ สาย คือคำที่บอกลักษณะนามใช้กับถนน ทาง คลอง แม่น้ำ หลัง เป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับบ้าน ตึก อาคาร โกดัง ตู้นะคะ เส้นนะคะเป็นคำที่บอกลักษณะนามใช้กับเชือก ลวด ด้าย ยางรถ สร้อยนะคะ คันคือคำที่บอกลักษณะนามใช้ใช้กับร่ม ฉัตร ช้อน ซอ ไถ รถ และก็ธนูค่ะ ต่อไปเป็นการทบทวนความรู้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะให้นักเรียนบอกลักษณะนามของคำที่กำหนดมาให้นะคะมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ข้อหนึ่งบ้านตึกมุ้ง ลักษณะนามของคำเหล่านี้คืออะไรนะคะ สองยักษ์ภูตผีปีศาจฤาษี ลักษณะนามของคำนี้คืออะไรนะคะ สามรถ ช้อน ฉัตรนะคะ คำลักษณะนามของคำเหล่านี้คืออะไรนักเรียนบอกมานะคะข้อที่สี่ปืนข้าวหลาม บ้องไม้ไผ่นะคะบอกลักษณะนามของคำเหล่านี้ ห้าเข็มหนังสือเกวียนนะคะหกภิกษุสามเณรชี เจ็ดถนนแม่น้ำ แปดสัตว์ เสื้อกางเกง เก้าแหโพงพางสวิง แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสิบนะคะเรือเครื่องบินนะคะให้บอกลักษณะนามของคำที่ครูกำหนดให้นะคะให้เรียนทำลงในสมุดภาษาไทยส่งนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะคุณครูมีคำนามมาให้ให้นักเรียนแยกให้คุณครูว่า มันเป็นคำนามชนิดไหนนะเป็นคำนามเฉพาะ เป็นคำนามเฉพาะหรือเป็นคำนามทั่วไป หรือนักเรียนจะตอบว่า เป็นคำนามสามัญ คำนาม สามัญนาม หรือวิสามัญนามก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของนักเรียน ถ้าจะง่ายที่สุดก็คือบอกว่าเป็นคำนามทั่วไปคำนาม เฉพาะนะสั้นสุดนะคะแยกช่วยคุณครูหน่อยนะคะคำที่ครูกำหนดมาให้ก็มีคำว่าก้อนหิน รถยนต์ ดาวเสาร์ ชบาแก้ว นักการเมือง ดวงจันทร์ หนังสือพิมพ์ เชียงใหม่ นักกีฬา แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะเกาหลีนะคะ ทำลงในสมุดภาษาไทยนะคะต่อจากกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็มาส่งครูในวันที่นักเรียนมารับใบงานครั้งต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับคำนาม เมื่อเรียนจบแล้วนะคะให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์ตามลิงก์ในกลุ่ม ไลน์ป หก ออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ